ไปคุยกับผู้บริหารโรงเรียนเดินเรือสงขลานะครับน้องวรการ วิรานันท์นะครับน้องการครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิชาญสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ครับ เห็นภาพบรรยากาศที่โรงเรียนนะครับเห็นคึกคักสีสัน สวยงามทีเดียวเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้บรรยากาศที่โรงเรียนเดินเรือครับ
ก็เหมือนเดิมปกติครับก็เราจะมีการฝึกอบรม พื้นฐานคนประจำเรือทุกทุกเดือนนะครับก็อย่างที่ที่วิชาญบอกไปนะครับว่าวันที่ยี่สิบหนึ่งกรกฎาคมถึง วันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยจะมีคอร์สเปิดอบรมของเดือนกรกฎาคมนี้ครับ
ครับ หลักสูตรพื้นฐาน วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมถึงหนึ่งสิงหาเนี่ยนะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไร คุณสมบัติของผู้รับสมัครเป็นอย่างไร นะครับค่าใช้จ่ายในการอบรมหลักสูตรพื้นฐานนี้เนี่ยเท่าไหร่น้องการประชาสัมพันธ์ได้หมดเลยนะครับสามารถบอกได้เลยครับเชิญเลยครับ
ได้ครับก็หลักสูตรพื้นฐานสำหรับคนที่จะทำงานในเรือสินค้าที่จะวิ่งระหว่างประเทศนะครับก็มีทั้งหมด อบรมทั้งหมดสิบเอ็ดวัน ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหนึ่งสิงกรกฎาคมถึงหนึ่งสิงหา รวมแล้วสิบเอ็ดวันนี้ก็หลักสูตรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอันนี้ก็คือสำหรับคนที่สามารถ ไปทำงานต่างประเทศได้ลงเรือสินค้าทำงานต่างประเทศได้แต่สำหรับคนที่ต้องการ จะทำงานในเรือที่วิ่งภายในประเทศนะครับแล้วก็อบรมหลักสูตรสี่ สี่วิชาสี่หลักสูตรนะครับก็ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม
อืมก็คือหมายความว่าคนที่ทำงานในเรือนะครับท่านผู้ฟังครับถ้าไม่ผ่านหลักสูตร เรื่องความปลอดภัยของบุคคล และความรับผิดชอบต่อสังคม หลักสูตรพื้นฐานการรักษาความปลอดภัย ในเรือ หลักสูตรเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำเรือ การป้องกันและการดับไฟ การดำรงชีพในทะเลการปฐมพยาบาลเบื้องต้น คนที่จะทำงานในเรือเนี่ยต้องผ่านหลักสูตรนี้นะครับต้องผ่านการอบรม ต้องเป็น โรงเรียน ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมเจ้าท่านะครับซึ่งสงขลาเนี่ยก็มีโรงเรียนการเดินเรือสงขลานี่แหละนะครับที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจากกรมเจ้าท่าแล้วก็เปิดอบรมอยู่เนี่ยนะครับทำไม ในเรือเขาจึงบังคับ ต้องให้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยถ้าไม่ผ่านเหล่านี้เนี่ย ลงทำงานในเรือไม่ได้เขาไม่รับเลยไปสมัครก็ไล่เลยเหมือนกับไม่มีใบขับขี่เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรจำเป็นอย่างไรครับน้องการครับ
ครับก็โดยพื้นฐานนะครับก็เรื่องความปลอดภัยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของการทำงานนะครับทุกที่นะครับไม่ว่าบนบนบกหรือบนเรือ เรื่องความปลอดภัยนี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่ทำงาน คนโดยเฉพาะคนที่ทำงานบนเรือเนี่ย เราอยู่ มีจำนวนคน ไม่มากอยู่กลางทะเลซึ่งเราจะขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอกเนี่ยค่อนข้างลำบาก เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีทักษะความรู้ที่จะเอาตัวรอดในการแก้ปัญหาถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเกิดไฟไหม้ หรือเราจะ พลัดตกลงไปในน้ำเนี่ย วิธีการ ช่วยเหลือตัวเองเนี่ย ต้องทำอย่างไร หรือว่าการทำงานโดยปกติเนี่ย การทำงานอย่างไหนมีความเสี่ยงแบบไหน ขั้นตอนปฏิบัติต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรป้องกันอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับ คนประจำเรือทุกคน เป็นหลักสากลเลยครับอันนี้ทั่วโลก ใช้กันอยู่ครับผม
ครับ คอร์ส ทบทวนพื้นฐานความปลอดภัยของคนประจำเรือ ที่ อบรมวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด นะครับวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เนี่ยนะครับคอร์สนี้เนี่ย สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ
ครับ
เป็นอย่างไรคอร์สนี้เป็นอย่างไรสำหรับใครครับน้องการครับ
คอร์สทบทวนพื้นฐานความปลอดภัยนี้สำหรับคนที่ทำงานในเรืออยู่แล้วนะครับ คนที่เป็นพนักงานเรือ ตาม กฎข้อบังคับทุกห้าปี บุคคลที่ทำงานในเรือต้องมาทบทวน พื้นฐานความปลอดภัย ทุกๆห้าปีทุกตำแหน่งนะครับต้องต้องมาทบทวนเพื่อให้ได้ทราบกฎระเบียบใหม่ๆบางครั้งเลยช่วงเวลาห้าปีเนี่ยมีกฎระเบียบมีวิธีปฏิบัติใหม่ๆเพื่อเพื่อเป็นการอัปเดต ทบทวนทักษะครับตรงนี้ครับ
ครับเอ่อแล้วก็อีกหลักสูตรนะครับคอร์ส อบรมหลักสูตรพื้นฐานเรือบรรทุกน้ำมันและ สารเคมีนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกกรกฎาคมนี้นะครับนี่หลักสูตรนี้ ห้าพันห้าร้อย บาท สำหรับสำหรับใครต้องเรียนจบอะไรไปบ้าง หรือว่า คุณสมบัติพื้นฐานคนที่จะไปเรียนหลักสูตรนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตร พิเศษสำหรับคนที่ต้องการทำงานในเรือบรรทุกน้ำมัน หรือเรือบรรทุกสารเคมีนะครับเพราะว่า เรือบรรทุกน้ำมันและหรือเรือบรรทุกสารเคมี มีรายละเอียด หรือมีความเสี่ยง ในการทำงานค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการทำงานในเรือประเภทนี้ นอกจากจะอบรมพื้นฐานความปลอดภัยแล้วยังต้อง อบรมพื้นฐาน เรือบรรทุกน้ำมันและสารเคมีด้วยเพื่อ ความปลอดภัยของบุคคลผู้นั้นและเพื่อนร่วมงานครับอันนี้เป็นหลักสูตรสำหรับคนที่ต้องการทำงานในเรือบรรทุกน้ำมันและสารเคมีครับ
ครับ ครับ ถ้าใครสนใจท่านผู้ฟังครับ สนใจไปเรียนในหลักสูตรต่างๆของโรงเรียนเดินเรือสงขลาเนี่ยโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ สอง สี่ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก สอง สี่ สอง สี่ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า แล้วก็ เฟซบุ๊กนะครับ เฟซบุ๊กโรงเรียนเดินเรือ สงขลานะครับเข้าไปดูบน เฟซบุ๊กของโรงเรียนเดินเรือสงขลานะครับ ล่าสุดเนี่ยน้องการครับ เห็นคนไปเรียนกันในห้อง เยอะเลยเนี่ยนะครับ หลักสูตรล่าสุดเนี่ยมีคนเข้าไปเรียน กี่คนนะครับแล้วก็ ในห่วงปีนี้เนี่ย โรงเรียนเดินเรือสงขลาสามารถผลิต บุคคลสามารถให้ความรู้กับบุคคลแล้วก็ส่งคนลงไปทำงานในเรือเนี่ยได้สักกี่คนแล้วครับในห่วง หกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับน้องการครับ
ช่วงหกเดือนที่ผ่านมานะครับอย่างรอบ เดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้ว นักเรียนที่เข้ามาอบรมเราก็ประมาณประมาณยี่สิบ ยี่สิบท่านนะครับที่เข้ามาอบรมมาที่โรงเรียนในช่วงรอบหกเดือนที่ผ่านมาก็ประมาณ ร้อย ประมาณร้อยสี่สิบ คนนะครับที่เข้ามาอบรมทั้งหลักสูตรพื้นฐานและหลักสูตรทบทวนครับผม
โอ้ยนะครับถือว่าเยอะ สามารถผลิตบุคลากรออกไปได้เยอะเลยนะครับร้อยสี่สิบคนเนี่ยถือว่า ไม่ธรรมดาสาม สามหกสิบแปดสองหกสิบสองเดือนหนึ่งยี่สิบกว่าคนนะครับสามารถผลิตคน พร้อม ลงเรือพร้อมไปทำงานในเรือนะครับหลักสูตรได้รับการรับรองจากกรมเจ้าท่าเนี่ย ล่าสุดเนี่ยกรณีของเด็กที่รับทุน ทางโรงเรียนเดินเรือสงขลาให้ทุนนะครับกับเด็ก จากจังหวัดสตูลนะครับไปหนึ่งคนเรียนจบหลักสูตรไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ฝึกงานอยู่ที่อู่เรือศรีสงขลาเนี่ย ติดตามความคืบหน้านะครับของน้องที่เป็นเด็กทุน ของโรงเรียนเดินเรือสงขลาเนี่ยความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างครับน้องการครับ
ครับเราก็ติดต่อประสานงานกับน้องมงอยู่ตลอดนะครับพอดีตอนนี้น้องมงเขายัง ฝึกงานอยู่แล้วก็เตรียมที่จะกลับไป ไปเรียนต่อยังยังไม่จบทางทางนั้นยังต้องกลับไปเรียนต่ออีกน่าจะประมาณอีกปีหนึ่งนะครับอันนี้เราก็มีมีโครงการที่จะสนับสนุนต่อเนื่องสำหรับน้องนะครับ ได้คุยกับทางตัวน้องและผู้ปกครอง บอกว่าเดี๋ยว รอให้น้องจบหลักสูตรทางนู้นให้เรียบร้อยแล้วค่อยจะมาต่อในโครงการที่เราพร้อมที่จะสนับสนุนผลักดันให้น้องเขาเติบโตไปทางสายอาชีพทางนี้ครับ
อืมนะครับน้องมงนะครับ เรียนที่วิทยาลัยเทคนิคสตูลนะครับแล้วก็ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำงานในเรือแต่ว่ามีฐานะ ยากจนนะครับทางโรงเรียนเดินเรือสงขลาเนี่ยก็ให้ทุนการศึกษาไปแล้วเรียนจบไปแล้วเนี่ย หนึ่งหลักสูตรนะครับ น้องมงเนี่ย ฝึกงานจบก็กลับไปเรียนต่ออีกหนึ่งปีหลังจากนั้นเนี่ยนะครับกลับมาโรงเรียนเดินเรือสงขลาเนี่ยก็จะส่งเสริมก็จะสนับสนุนให้ทุนต่อนะครับเพื่อให้น้องมงเนี่ยได้ไปสู่จุดหมายปลายทางที่น้องมงต้องการนะครับ อยากจะ บอกอะไรกับท่านผู้ฟังอยากจะเชิญชวนพ่อแม่ผู้ปกครองส่งลูกหลานไปเรียนขอเชิญเลยครับน้องการครับ
นะครับก็สำหรับ บุคคลทั่วไปนะครับที่ตอนนี้ยัง ว่างงาน ยังไม่มีอาชีพ ที่ที่หรือไม่ยังไม่มีหนทางว่าจะไป ทางไหนอาชีพการทำงานในเรือก็เป็นอาชีพทางเลือกอีกอาชีพหนึ่ง ที่ท่านมีโอกาสที่จะ ก้าวเดินและเจริญ เติบโตในสายอาชีพทางนี้ได้นะครับสำหรับบุคคลที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ไม่ว่าคนที่จะเพิ่งจบการศึกษามาใหม่ๆยังไม่รู้ไม่สามารถจะไปเรียนต่อหรือทำงานตรงไหนได้ยัง หาโอกาส ที่จะ มีอาชีพในการทำงานอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับถ้าสนใจติดต่อมาที่โรงเรียนเดินเรือสงขลาได้เลยครับ
ครับผมขอบคุณ น้องการนะครับจากโรงเรียนเดินเรือสงขลาที่เข้ามาให้ความรู้ที่เข้ามาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เรื่องราวดีๆขอบคุณน้องการมากๆครับสวัสดีครับ
ยินดีครับพี่วิชาญสวัสดีครับท่านผู้ฟัง